สวัสดีครับ วันนี้พี่อาร์ตจากสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับ มาแนะนำรถยนต์ MG คันนี้นะครับผม MG5 ครับ 1.5 นะครับผม เป็นสปอร์ตคูเป้ สุดหรูเลยนะครับผม MG5 คันนี้นะครับผม มาชมด้านหน้านะครับ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็ LED Daytime Running Light นะครับผม กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผม โลโก้MG นะครับผม โดดเด่นครับ ให้เป็นเอกลักษณ์สไตล์รถอังกฤษนะครับผม มาดูภายในรถ MG5 คันนี้นะครับผม ภายในโอ่อ่ากว้างขวางนะครับผม มาพร้อมกับจอสัมผัส 10 นิ้วนะครับ แผงแดชบอร์ดด้านหน้านะครับผมหรูหราครับ หันเข้าหาผู้ขับขี่ครับ เหมือนเรา กำลังนั่งขับบนเครื่องบินเลยนะครับผมตัวนี้ครับ เกียร์อัตโนมัติ CVT ครับ 8 สปีดนะครับผมมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้เบรกโฮนะครับผม เกียร์สามารถเล่นเป็น manual mode ได้นะครับผม ครับ manual mode ครับ พวงมาลัย multifunction นะครับผมควบคุม ได้หลายรูปแบบนะครับผมควบคุมเครื่องเล่นเสียงครับ รับสายโทรศัพท์ครับ แล้วก็จะมีด้านนี้ก็คือ ปรับ หน้าจอครับ หน้าจอด้านนี้นะครับผม มี push start ครับผมให้นะครับผมช่อง USB ให้ครับ มีที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับผม ครับ เก็บวางสัมภาระได้ขนาดใหญ่เลยนะครับ มีที่วางแก้วให้นะครับ มีที่วางโทรศัพท์ครับ เบาะหนังทรงสปอร์ตครับผมนั่งสบายครับผมคันนี้ครับ มีแอร์ผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ มาดูรูปทรงภายนอกนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กครับขอบ 17 นิ้วนะครับผม ล้อแม็ก bi-color ครับขอบ 17 ครับผม มี อันนี้จะเป็น ไฟเลี้ยว ด้านข้างให้นะครับผม หลังคารูปทรงรถจะเป็นคูเป้นะครับผม หลังคาลาดลงด้านหลังครับผม สปอร์ตสวยหรูเลยนะครับผมคันนี้ มาพร้อมดิสเบรก4ล้อครับผม ให้ดิสเบรก4ล้อเลย ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut นะครับผม ระบบกันสะเทือนหลังเป็น torsion beam นะครับผม ไฟท้ายเป็น LED นะครับผม เป็น LED light guide เลยนะครับผม ตัวนี้ครับ ให้มาทุกรุ่นครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ กว้างขวางครับ ใหญ่โตมากครับ กว้างขวางมากครับ ใส่ กระเป๋าเดินทางได้ 3-4 ใบได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ มีไฟตัดหมอกด้านหลังให้ครับผม เป็น diffuser พามาดูเครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์คันนี้นะครับผมให้เครื่องยนต์ 1.5 ครับผม แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 114 แรงม้านะครับผม รองรับน้ำมันสูงสุด E85 ครับผม ให้พละกำลังพอสมควรครับผม ครับสำหรับ MG5 คันนี้นะครับผมค่าตัวอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับผมค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ 7,999 บาทครับผมปีรถคันนี้ปี 2022 ใหม่สุดเลยนะครับผมใหม่ 3,500 แค่นั้นเองครับ เหมือนสภาพใหม่ป้ายแดงเลยครับผมฟรีพรบค่าจดทะเบียนอะไรให้หมดเลยนะครับผมออกรถ0 บาทครับผม ยังไงฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ หน้าฝนอย่างนี้มีรถใช้หรือยังครับ ถ้ายังไม่มีแนะนำรถ MG คันนี้นะครับ ตอบโจทย์การใช้งานในหน้าฝนสภาวะในเมืองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมครับสนใจรถคันนี้นะครับ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 088-595-7142 นะครับผมพี่อาร์ตสมยงคาร์เซ็นเตอร์ครับ ขอบคุณมากครับผม